สวัสดีครับ พบกับช่างโรงกลึง ดอท คอม วันนี้ได้เอากรณีศึกษาซึ่งได้เจอเจอ กันมาสมัยผมทำงาน อยู่ ที่แห่งหนึ่ง นะครับ ก็เอามาดูเป็นกรณีศึกษากันนะครับ เรื่องของการจับงาน การจับงานที่ไม่เหมาะสม การจับงานด้วยปากกาที่ไม่ดี การจับงานหลายๆชิ้นพร้อมๆกันนะครับ มีข้อควรระวังหรือข้อควรที่จะต้อง ทำให้รอบคอบก่อนการกัดงานหรือก่อนการเจียระไนงานหรือก่อนทำงาน ตัดเฉือนใดๆนะครับไปดูกันนะครับว่า มันถ้ามันทำแล้วไม่เหมาะสมหรือไม่ดีเนี่ยจะส่งผลต่อความเสียหายที่รุนแรงยังไงกันบ้าง
มาดูในรูปทั้งสองรูปนะครับ รูปซ้ายมือกับรูปขวามือ นะครับ ก็เป็นเครื่องจักรเครื่องเดียวกันนี่แหละนะครับ มีการจับยึดด้วยปากกา นะครับ จับยึดด้วยปากกา มีชิ้นงานที่ถูกจับยึดทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จับยึดสี่ชิ้น ฝั่งขวามือก็จับยึดชิ้นงานสี่ชิ้น แต่มีความแตกต่างกันตรงที่แนวของชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานทั้งสี่ชิ้นของ ด้านซ้ายมือนะครับ วางตาม ตามแนว แนวขวางกับปากปากกานะครับ ส่วนด้านขวามือนั้นวางตามแนวกับปากปากกานะครับ มีความแตกต่างกันตรงที่เรื่องของ อความมั่นคงในการจับยึด ความมั่นคงในการจับยึดอาจจะดูว่าสองอันก็เหมือนเหมือนกัน เพราะชิ้นงานก็ มีขนาดเท่าๆกัน นะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยการจับยึดเนี่ยแข็งแรง มั่นคงไม่เหมือนกัน การจับยึดตามรูปซ้ายมือนะครับ ถึงแม้ว่าชิ้นงานนั้นจะมีขนาดที่เท่ากันนะวัดด้วยเวอร์เนียอาจจะดูเท่ากัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เท่ากันโดยแท้จริง นะครับ ไม่ได้เท่ากันโดยแท้จริงเลย เพราะนั้นอาจจะมีการ เมื่อมีการบีบไปแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะ ทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถขยับได้ด้วยมือ แต่ว่ามันจริงๆแล้วมันแน่นจริงๆเนี่ยมันอาจจะแน่นด้วยกันไม่เกินสองชิ้นนะครับ จากสี่ชิ้นเนี่ยแน่นสูงสุดได้ไม่เกินสองชิ้น ส่วนอีกสองชิ้นนั้นน่ะ อาจจะ หลวมอยู่ อาจจะแบบติดๆอยู่นิดเดียวนะครับ ถูกบีบอยู่นิดนึง แต่จริงๆไม่ได้ถูกบีบให้แน่นโดยแท้จริง ตอนนี้เมื่อ มีชิ้นงานบางชิ้นไม่แน่นโดยแท้จริงแล้วเนี่ย ก็อาจจะเกิดการ ขยับเมื่อเกิดการตัดเฉือนครับ มีดอกกัดเข้าไปหรือถ้าเป็นงานเจียมีการหินเจียเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดการขยับของตัวชิ้นงานนะครับ ถ้าขยับ แล้วไม่เกิดแรงต้านการตัดเฉือนมากขึ้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าขยับแล้วเกิดแรงต้านการตัดเฉือน ที่สูงขึ้นก็จะเกิดอันตรายต่อเครื่องจักรเครื่องมือ แต่หากเราจับยึดตามแนวทางด้านรูปขวามือนะครับรับรองว่าทุกชิ้นนั้นแน่นเท่าๆกันนะครับเพราะถูกบีบด้วยการตามแนวทุกตัวมีแรงส่งต่อๆกันไปนะครับก็ทำให้ทุกชิ้นนั้น มีความแน่นหนามั่นคง นะครับซึ่งต่างจากรูปซ้ายมือรูปซ้ายมือนั้นแน่นหนาไม่มั่นคงเนี่ย นะครับจะมีอาจจะเกิดอันตรายได้ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายได้เนี่ยก็ผมก็ได้เอารูปมาฝากกับเพื่อนๆได้ดูด้วย จากการจับยึดตามรูปซ้ายมือ เมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อเกิดการตัดเฉือนแล้วมีชิ้นงานอยู่บางชิ้นน่ะมีการขยับและขยับขึ้นมานะครับขยับสูงขึ้นจนทำให้เกิดแรงต้านการตัดเฉือนของคมตัดของดอกกัดกับตัวชิ้นงานมากขึ้นมากขึ้นตอนนี้เนื่องจากใช้หัวกัด ขนาดใหญ่นะครับซึ่งมันมีความแข็งแรงมาก นะครับเกิดการตัดเฉือนแล้ว คมตัดยังรับอยู่นะครับแต่ว่าหัวเครื่องกัดนั้นรับแรงต้านไม่ไหวนะครับก็เกิดการแตกร้าวกันออกมาตามรูปที่เห็นนะครับซึ่งทำให้ต้อง ใช้ ทุนทรัพย์ในการซ่อมเป็นจำนวนมากแล้วก็ได้คุณภาพกลับมาไม่ดีเหมือนเครื่องก่อนที่จะ เสียหายไปนะครับ นะครับก็ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นก็เลยฝากไว้นะครับเป็นเรื่องอาจจะดูว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสร้างความเสียหายที่มากมายทีเดียวให้กับ ตัวเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือของของโรงงานก็เลยฝากไว้นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นกรณีศึกษาซึ่งมีมูลค่าความเสียหายที่ที่เยอะที่รุนแรงเหมือนกันฝากไว้ให้กับเพื่อนๆชาวช่างโรงกลึงชาวช่างกลโรงงานได้ ให้ความระมัดระวังกับเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับยึดเรื่องอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน นะครับ แล้วก็พบกับช่าง โรงกลึง ดอทคอม ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ